Riding high when I was king, I played it hard and fast. I walked away, you want me there. Easy come and easy go, and it would. My people let me go, yeah, ain't my people let me know. Ain't my people let me know, but I
สลามุอะลัยกุมสวัสดีนะครับ ผมรีฟอร์ด พี พี ดี นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เดิมอีกแล้วนะครับฟอร์ดสาขาพระประแดงของเรานั่นเองนะครับ วันนี้พามาชมตัวนี้ครับ Ford Ranger Sport นะครับ ตัวนี้เป็นตัวชุดใส่ชุดแต่งนะครับ เป็นชุดแต่ง Y Series New Generation นั่นเองนะครับสำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะครับ ราคานะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นมาให้นะครับ ก็คือผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ นาน สี่สิบแปด เดือนนะครับ เพียงดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ฟรีชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมรายละเอียดของตัวรถนะครับ รอบๆตัวรถแล้วก็ภายในตัวรถนะครับสำหรับชุดแต่ง Y Series New Generation ของเรานะครับ ไปชมกันเลยครับ แต่ก่อนไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้รีบด้วยนะครับ ไปชมกันครับนะครับ เรามาเริ่มดูรายละเอียดของเจ้าตัวรถคันนี้กันนะครับ เริ่มจากใต้ฝากระโปรงก่อนเลยนะครับ เป็นห้องเครื่องของเรานะครับ ห้องเครื่องของ Ranger Sport นะครับ ให้อ่าให้มาที่ สอง ลิตรนะครับ แล้วก็กำลังแรงม้าให้มาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อย อ่า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ ต่อมานะครับ มาที่ชุดแต่งของเรานะครับ ชุดแต่งที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ คือชุดแต่ง Y Series New Generation นะครับ มีไฟสิวมาให้นะครับ แล้วก็ชุดแต่งเป็นกระจังหน้าแบบซี่นะครับ ซึ่งสวยมากๆนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มาที่ไฟด้านหน้านะครับ เป็นไฟ Daytime Running Light นะครับ รูปทรง C-Cam นะครับ ส่องสว่างตอนกลางวันได้ดีนะครับ แล้วก็จะเป็น Matrix แอล อี ดี ด้วยนะครับ ลงมาที่ด้านล่างนะครับ เป็นตัวไฟตัดหมอกนะครับ ส่องสว่างตอนกลางคืนนะครับ หน้าหนาวหน้าฝนนะครับ เพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นนะครับสำหรับตัวรถนะครับสำหรับคนขับนะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับกันชนนะครับ กันชนจะเป็นสีเทาดำนะครับ ที่ตัดกับตัวรถนะครับ แล้วก็จะมีตัวอักษรเขียนว่า Y Series นะครับ สวยมากๆเลยนะครับสำหรับตัวชุดแต่ง Y Series ของเรานะครับ ต่อมานะครับมาดูกันที่ตรงตัวโลโก้ด้านหน้านิดนึงนะครับ โลโก้ด้านหน้านี้นะครับ ก็จะมีตัวโลโก้สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์เขียนว่าเขียนว่า Ford นะครับ แล้วก็จะมีตัวช่องสองช่องนี้นะครับ เป็นช่องที่สำหรับใส่กล้องมองด้านหน้านั่นเองนะครับสำหรับคนที่เพิ่มแพ็กเกจนะครับ เสริมความปลอดภัยนะครับ เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ตัวเรดาร์รอบคันนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านข้างกันต่อนะครับ ว่าชุดแต่งด้านข้างจะมีอะไรกันบ้างนะครับ เรามาชมกันครับ เริ่มจากตัวบนซุ้มล้อนะครับ ตัวชิดกับฝากระโปรงนะครับ ก็จะมีชุดแต่งสีดำอย่างนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามของตัวรถนะครับ ลงมานะครับเป็นตัวซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อเป็นซุ้มล้อเดิมนะครับ ยังไม่ได้ทำเป็นซุ้มล้อตีโป่งนะครับ ซุ้มล้อขนาด สาม นิ้วนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัวยางนะครับ ยางจะเป็นอ่ายาง Goodyear Wrangler นะครับ Territory นะครับ เป็น Highway Terrain นะครับ ก็คือขับได้ทั้ง สอง พื้นนะครับ ทั้งพื้นอ่า Highway นะครับ แล้วก็พื้นอ่า Off Road นะครับ ตัวขนาดยางนะครับ ขนาดยางนะครับอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าห้า นะครับ แล้วก็เป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับ ล้อเป็นล้อขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นแม็กแบบ two-tone นะครับ สีดำแล้วก็ตัดกับสีเงินนะครับ สวยงามมากๆนะครับสำหรับตัวล้อนะครับ เป็นตัวอ่าดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะครับสำหรับตัว Ford Ranger Sport ตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับมาชมที่แผงระบายความร้อนด้านข้างนะครับ จะจะบอกว่านะครับตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งดูจากแผงระบายความร้อนด้านข้างนะครับ แผงระบายความร้อนด้านข้างตรงนี้จะไม่มีตัวอ่าอะคริลิกแล้วนะครับ แสดงให้เห็นว่าตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อัปเกรดมาแล้วนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับมาดูที่บานกระจกของเรานะครับ บานกระจกนะครับ เป็นบานกระจกที่ใหญ่มากๆนะครับสำหรับตัว Ford นะครับ Ford ให้บานกระจกมาที่ใหญ่นะครับ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยนะครับ ลดการเกิดอันตรายนะครับทำให้เรามองเห็นมุมได้กว้างขึ้นนะครับ ตัวกระจกก็จะให้ไฟเลี้ยวมานะครับ ต่อมานะครับมาที่บันไดปีนเข้ารถนะครับ บันไดปีนเข้ารถก็จะเป็นบันไดยิงทรายกันลื่นนะครับ สีดำล้วนนะครับ เงาวับเลยนะครับ แล้วก็รองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ โลเลยนะครับสำหรับบันไดปีนเข้าตัวรถนะครับ ต่อมานะครับมาดูที่ด้านข้างกันอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่เพิ่มมานะครับ ทั้งแผงเลยนะครับสำหรับชุดแต่ง Y Series นะครับ แล้วก็จะมีตัวสีดำเงานะครับ ตัดกับสีดำด้านนะครับ เป็นชุดแต่งของ Y Series นั่นเองนะครับ จะหนาขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ หนาขึ้นมาฝ่ามือหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ สองนิ้วนะครับ ตัวฝาถังนะครับ สามารถเปิดได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว สองพันยี่สิบสี่ ก็จริงนะครับ แต่ไม่ใช่ตัว Euro Five นะครับ ไม่ต้องเติม AdBlue ให้เกิดความยุ่งยากนะครับ ต่อมานะครับ ไปชมด้านหลังกันนะครับ ว่าด้านหลังจะมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับตัวฝาท้ายกระบะและภายในตัวกระบะตัวรถนะครับ เริ่มจากตัวโลโก้ก่อนเลยนะครับ โลโก้ตรงกลางนะครับ เป็นตัวโลโก้ Ford สีน้ำเงินเหมือนกับด้านหน้านะครับ แล้วก็จะมีตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้นะครับสำหรับด้านหลังนะครับ ตัว Ranger นะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับ สามารถใส่อะคริลิก เติมสีเพิ่มได้นะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ เป็นสีแดง สีขาว สีดำได้หมดเลยนะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ แล้วก็ภายในกระบะตัวนี้นะครับ ก็จะมีความกว้างประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือชุดแต่งที่เราให้คืนลูกค้าไปนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่เรากำลังประกอบอยู่นะครับ ฝาท้ายกระบะนะครับ เป็นฝาท้ายแบบอ่า Easy Lift นะครับ ฝาท้ายกระบะนะครับ เป็นฝาท้ายแบบ Easy Lift นะครับ ก็คือผ่อนแรงนะครับ เปิดปิดได้สะดวกสบายนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวจะพาไปไปชมในตัวรถนะครับ ว่าในตัวรถจะมีอะไรบ้างนะครับ ที่เป็นตัวของ Ranger Sport ในนะครับ ก็เริ่มจากตัวประตูนะครับ ก็จะเป็นมือบีบเอกลักษณ์ของตัว Ford Ranger Ford Everest อยู่แล้วนะครับ มือบีบเปิดประตูนะครับ ปุ่มเปิดปิดนะครับ เปิดปิดกระจกนะครับ ปุ่มปรับกระจกมองข้างนะครับ ต่อมานะครับ เป็นตัวเบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะปรับได้แปดทิศทางนะครับ เบาะหนังนะครับ แล้วก็ต่อมาขึ้นมาก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับทำให้ขับรถได้ง่ายนะครับ เดินทางสะดวกครับ เดินทางไกลๆไม่เมื่อยนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้าหมุนได้ง่ายนะครับ ต่อมานะครับ ตัวจอแรกนะครับ เป็นจอ แปด นิ้วสำหรับฝั่งคนขับนะครับ จอนี้จะโชว์ตัวอ่าอ่าโหมดการขับขี่นะครับ ตัวความเร็วรถนะครับ ตัวความร้อน ตัวน้ำมันนะครับ ตัวนี้จะโชว์อยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับ มาที่จอกลางนะครับ จอกลางเป็นจอกลางขนาด สิบ นิ้วนะครับ จอนี้นะครับเป็นจอ Sync โฟร์ เอ นะครับ เชื่อม Android Auto Apple CarPlay นะครับ สามารถเปิดเพลงฟังนะครับ ได้สะดวกสบายเลยนะครับ แล้วก็ปรับอุณหภูมิแอร์นะครับ ตัวแอร์นะครับ ปรับได้สองฝั่งนะครับ สังเกตตัวตัวเลขนะครับ ที่ขึ้นอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับ สามารถปรับให้ต่างกันได้นะครับ เลือกอุณหภูมิที่ต่างกันได้นะครับสำหรับคนขับแล้วก็คนนั่งนะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวอ่าตัว wireless charge นะครับ เสียบ wireless charge สำหรับรุ่นโทรศัพท์ที่รองรับนะครับ แล้วก็จะมีตัวเสียบ Type C เสียบ ยู เอส บี เพื่อชาร์จได้สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องใส่หัวแปลงเพิ่มนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่คูณสองนะครับ ก็คือขับเคลื่อนสองล้อนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวไปอ่า ที่ยังไม่ได้พูดถึงไปก็จะเป็นตัวเบรกมือครับ เบรกมือเป็นเบรกมือ manual นะครับ ยังไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้านะครับ แต่ว่าตัวกดอ่าตัวสตาร์ทนะครับ เป็นระบบแบบ Push Start Smart Keyless นั่นเองนะครับ ปรับไฟได้สี่ระดับนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านหลังกันนะครับ ว่าด้านหลังจะมีอะไรพิเศษบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว Ranger Sport ด้านหลังนะครับ ก็จะมีตัวแอร์สองตัวนะครับ ปรับซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวเสียบอ่าเสียบที่จุดสูบบุหรี่นะครับ แปลงเป็นหัวชาร์จได้นะครับสำหรับตัว Ranger Sport นะครับ เบาะเป็นเบาะหนังเช่นกันนะครับสำหรับด้านหลังนะครับ ก็มีความกว้างประมาณหนึ่งเลยนะครับ นั่งได้ถึงสามคนเลยนะครับ ก็จะมีลำโพงอีกทั้งสองฝั่งนะครับ บานเปิดประตูนะครับ เพราะนี่เป็นสี่ที่นั่งนะครับ บานพับเปิดประตูนะครับ แล้วก็มีความกว้างให้มาระดับหนึ่งนะครับสำหรับด้านในตัวรถนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าตัว Ford Ranger Sport ชุดแต่ง Y Series New Generation นะครับบอกได้เลยว่าสวยงามแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับ ราคาไม่ถึงล้านนะครับ ตัวนี้นะครับขอย้ำราคาอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ พร้อมโปรโมชั่นนะครับ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สี่สิบแปด เดือนนะครับ แล้วก็ฟรีชุดแต่ง Y Series เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ลูกต้องการส่วนลดเพิ่มนะครับ สามารถติดต่อลีฟมาได้นะครับ เรามีส่วนลดสุดพิเศษให้นะครับ เพียงติดต่อที่ช่องลีฟมานะครับ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ มีโปรโมชั่นเพียงเท่านี้นะครับ มีข้อมูลสำหรับตัวรถนะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปต่อไปนะครับจะมารีวิวรถคันไหนนะครับ โปรโมชั่นอะไรนะครับ หรือว่าของแต่งรุ่นไหนนะครับ รอติดตามชมได้ที่ช่อง l i f o r d PPD นะครับ ด้านล่างนะครับ ฝากด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ